โอเคครับผมอยู่กับผม GuyCaster Channel นะครับ ก็ต่อจากคลิปเมื่อกี้เลยนะครับนะสำหรับวันนี้ก็แจกทำผมนะผมทำการแจกรหัส 2 รหัสนะครับ แล้วก็รหัสนี้จะเป็นเจ้ารหัสเจ้า มัลโก้นะครับนะซึ่งมัลโก้ก็มีอยู่ 2 ตัวเลย นะครับนะก็ผมจะบอกให้นะว่ามัลโก้นี่ผมสุ่มได้ 5 เพชรนะครับนะก็ สุ่มตู้แชงนั่นแหละนะครับ แล้วมันเหลืออยู่ 10 เพชรก็สุ่มไปครั้งเดียวก็ได้เลยนะครับพร้อมกับไอ้เจ้านี้ด้วย ก็คือสุ่มไป50 เพชรนะครับ ก็ได้เจ้ามัลโก้เลย มัลโก้ร่างเก่านะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับรหัสนี้ก็ มีมัลโก้2มัลโก้ ไม่น่าเชื่อท่านผู้ชมนะ ก็มีเจ้าอุซบด้วยนะครับนะก็ แนะนำมันเล่นร่างนี้ดีกว่านะครับนะร่างนี้มันกว่า แต่ร่างนี้ก็ใช้เทคนิคหน่อยนะครับ ผมก็เคยเห็นคนเล่นละนะไอ้ด่านเจ้าอาลองอ่ะนะมันข้ามฟากมาเลยโอ้โหสุดยอดจริงนะมันใช้ skill ที่มัน heal อ่ะบินมาข้ามฟากเลยนะครับนะแต่เล่นแบบนี้ดีกว่านะครับ tier สูงกว่านะครับแถมตึงกว่าด้วยสำหรับคนที่เล่นเป็นนะก็ประมาณนี้เลยแล้วกัน นะครับก็ผมก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงมากนะครับนะก็ฝากไปดูแลรหัสนี้ด้วยนะครับนะ อาจจะไม่ได้หวือหวาเหมือนเดิมนะครับรหัสนี้นะแต่รหัสหน้าหวือหวาแน่นอนผมรับประกันชัวร์ นะครับนะ เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์นะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับนะ <coughs> ก็ทำการแจกไปเลยครับผมท่านผู้ชม โอเคครับผมนะ นี่รหัสนี้นะครับปที่มีผมมีผิดพลาดอะไรใต้ description นะครับนะ ก็ กาชาก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับตู้หนวดดำก็ แหละนะสำหรับคนที่จะสุ่มนะครับ121เพชรใช่ไหมมันได้121เพชรก็ มาสุ่มเจ้าตู้นี้ก่อนนะสุ่มให้หมดเลยนะครับ80 110นะฮะเหลือ110ใช่ไหมก็มาสุ่มอีก10เพชรตรงนี้นะครับนะ ก็โอเคอยู่นะครับนะส่วนตู้อื่นก็ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับนะส่วนตู้รองลงมาผมคิดว่าให้สุ่มเจ้าตู้โอเว่นก็ได้นะครับหรือจะเป็นเจ้าตู้ชาร์ลอตบูเล่หรือชาร์ลอตแกเกอร์ก็ได้นะครับนะแต่เปโดผมไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่ นะครับนะแต่ว่า เท่าไหร่อ่ะมัน120พอดีนี่ใช่ไหมก็ได้อยู่การันตีตัวละคร4ดาวนะครับนะ อยู่1ตัวแน่นอนนะครับหน้า4ดาว1ตัวแน่นอนแต่ไม่รู้จะเป็นตัวอะไรในตู้นี้ นะครับนะก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับแต่ถ้าใครอยากได้หนวดดำก็ตามนั้นนะครับนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย